สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็จะมีงานสวยๆนะคะ เป็นงานห้าตะโกทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ เป็นงานชั้นครูสวยงามมากๆ มาจากอำเภอลำดวนนะคะ มีเพียง 2 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ราคาเบามากแต่ก่อนเคยขายอยู่ประมาณ 42 จาก 42 ก็ 3,900 ตอนนี้สุดๆเลยนะคะ 3,750 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้องานสวยมาก มีเชิงบนเชิงล่างนะคะ มีหน้านางชายคลุย สวยครบจบเลยนะคะ เพราะว่ามีหน้านางด้วยสามารถเอาไปเป็นผ้าคลุมก็ได้ เป็นผ้าห่มก็ได้ นุ่งก็ได้นะคะสำหรับมีหน้านางชายคลุยนะคะ เนื้องานสวยค่ะ เป็นไหมจุนพิเศษนะคะ เนื้อแน่นหนามากๆเลย ช่วงนี้ถือว่าราคาถูกมากๆชิ้นนี้ก็จะเป็นลายโคมนะคะ สายก็คิดว่าน่าจะเป็นลายโคมค่ะ เพราะว่า ดูรูปทรงเป็นรูปโคมนะคะ มีเชิงบนเชิงล่างที่งดงามนะคะ สนใจทักทายมาได้ค่ะ ราคาถูกที่สุดเลยนะคะ ช่วงนี้ เป็นงานของคุณยายฝากขาย มี2ชิ้นนะคะ เนื้องานสวยมากๆค่ะ อาบน้ำยาทำนิ่มส่งฟรีนะคะ วันนี้สายก็จะมีวิธีนุ่งง่ายๆให้ FC ได้ชมนะคะ ใครที่มีเวลาน้อยก็มาดู วิธีการนุ่งแบบง่ายๆนะคะ ก็ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมาย เพราะว่าผ้าไหมนั้นสวยอยู่แล้วนะคะ ก็ไปชมด้วยกันสนใจชิ้นไหนทักทายมาได้นะคะ ชิ้นที่2ก็จะเป็นงานห้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมเช่นกันนะคะ เนื้องานสวยมาจากที่เดียวกันนะคะ วันนี้ก็มีเพียง2ชิ้นเท่านั้น ของคุณยายฝากขายนะคะ เนื้องานสวยมากๆค่ะ เป็นงานชั้นครูนะคะ เรียกว่าลายเกล็ดเต่า มีหน้านางชายคลุยมีเชิงบนเชิงล่างนะคะ เนื้องานสวยนิ่มเป็นไหมจุนพิเศษนะคะ เนื้อก็จะนิ่มมากแล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะคะ สวยมากๆค่ะ ลายเกล็ดเต่านั้นเป็นลายมงคลนะคะ เป็นลายเล็กๆที่ดูสวย ความยาวมาตรฐาน2ชิ้นงานเลยนะคะ ความยาวเมื่อกี้สายก็ลืมบอกไป ความยาว1คูณ2เมตร20เซนติเมตรนะคะ เพราะว่ามีหน้านางก็จะมีความยาวเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เนื้องานสวยเช่นกัน มาจากที่เดียวกันราคานั้นก็เบามากค่ะรีบซื้อเลยนะคะ 1,750 บาทเท่านั้นจากที่เคยราคาขาย 4,000 ขึ้นนะคะ ตอนนี้ลดลงมากๆเลยนะคะ สนใจทักทายมาได้ ลายนี้ก็จะเป็นลายเกล็ดเต่านะคะ เนื้องานสวยมากๆค่ะ อาบน้ำยาทำนิ่มส่งฟรีนะคะ วันนี้ทรายก็มีวิธีนุ่งในการนุ่งผ้าไหมง่ายๆนะคะ ใช้หัวเข็มขัดรัดซิ่นนะคะนุ่งแบบง่ายๆก็ไปชมด้วยกัน เอาแบบว่าสั้นๆนะคะ ไม่ยาวสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ ชิ้นที่ 3 สวยงามมากๆค่ะ เป็นงานสามตะกอนะคะใช้ไหมจุนพิเศษหรือว่าไหมทองนะคะ เนื้องานนิ่มแล้วก็มีน้ำหนักนะคะ เรียกว่าลายนาคน้อยนะคะ เนื้องานสวยสีสันนั้นก็งดงามเช่นกัน ลายคมชัดมากๆ น่าสวมใส่ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ งานสามตะกอราคาเพียง 2,700 บาทเท่านั้นน่าสนใจมากๆค่ะ ไม่แพงแล้วก็สวยด้วย เป็นการทอแบบหางกระรอกนะคะชิ้นนี้ เนื้องานสวยสีสันก็สวยเช่นกัน ราคาก็เบาๆนะคะ วันนี้ก็มีเทคนิคการนุ่งผ้าไหมง่ายๆมาให้ FC ได้ชมด้วยนะคะ ใครสนใจชิ้นนี้ทักทายมาได้ สวยแบบไม่แพงนะคะ ใครใส่ก็สวย ความยาวมาตรฐานนะคะ1คูณ2เมตร แล้วก็มีเชิงบนเชิงล่างด้วยนะคะ เนื้องานสวยสีสดใสลายคมชัด งดงามมากๆค่ะ เดี๋ยวไปชมการนุ่งผ้าไหมแบบง่ายๆนะคะ แต่ก็สวยนะคะ ชิ้นที่ 4 ก็จะเป็นงานไหมบ้านนะคะสานตะกอสวยมาก เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ชิ้นนี้เนื้องานสวยนิ่มมากๆ ใช้ไหมเนื้อนะคะครั้งที่ผ่านมาทรายก็จะขายในราคา 3 กว่า ตอนนี้ก็เหลือ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้องานนิ่มมากค่ะ แล้วก็จะเป็นลายมงคลคือลายเกล็ดเต่าด้วย มีเชิงบนเชิงล่างนะคะ ท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีดำส่วนบนท้องผ้านั้นก็จะเป็นลายเล็กๆ สวยงามมากๆ เขียวเหลืองแดงตัดกันนะคะ เนื้องานนิ่มใส่สบายนะคะ ชิ้นนี้สนใจทักทายมาได้เป็นไหมบ้าน 100% เลยนะคะ นิ่มสวยใส่สบายนะคะ สไตล์ไหมบ้านเลยนะคะ ชิ้นนี้สนใจทักทายมาได้ค่ะ เป็นลายเกล็ดเต่าเนื้องานนิ่มสวยนะคะ ไหมบ้าน 100% ค่ะ ชิ้นที่ 5 ก็จะเป็นสรงนะคะ เป็นสรงไหมบ้านเป็นงานเก่าเก็บนะคะ เนื้องานสวยหนาแน่นมีน้ำหนักมากๆค่ะ ความยาวมาตรฐาน1 คูณ 2 เมตรนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืน สรงนั้นก็จะเป็นผ้าไหมเนื้อตีเกลียวนะคะ เนื้องานหนาแน่นสามารถเอาไปตัดชุดก็สวยนะคะสำหรับสรงและชิ้นนี้ก็เป็นงานเก่าเก็บด้วยนะคะ ใครสนใจไหมบ้านพุ่งยืนก็ทักทายมาได้ น่าจับจองมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นงานเก่าเก็บด้วย เนื้องานแน่นหนานะคะ สีสันนั้นก็สวยด้วยสนใจทักทายมาได้ราคาก็ไม่แพงนะคะ เพียง 1,950 บาทเท่านั้น วันนี้ก็มี 2 ชิ้นให้เลือกนะคะ ชอบชิ้นไหนก็ ทักทายมาได้มี 2 ชิ้น แต่ละชิ้นนั้นก็จะเป็นไหมบ้านหมดเลยนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ งานเก่าเก็บสวยงามมากๆ มี2สีนะคะ สนใจชิ้นไหนก็เลือกเอานะคะ อาบน้ำยาทำนิ่มส่งฟรีด้วยค่ะ สวยงามมากๆสำหรับงานเก่าเก็บ